สิ่งที่ศาสดาทรงสวดด้วยพระองค์เองคือปฏิจจสมุปบาท เราก็เดินตามรอยพระบาทพระองค์เพราะพระองค์บอกว่าคนที่มีศรัทธาสัมปทาอย่างลงมั่นในพระองค์เนี่ยแม้ตถาคตจะก้าวเท้าลงในหล่มโคลนก็จะก้าวตามอย่างไม่มีข้อสงสัยเขาไม่เชื่อว่าผู้เจ้าก้าวผิด ดังนั้นถ้าผู้เจ้าสวดอะไรเราก็สวดตามเลย นะ พระองค์สัจชายะปฏิจจสมุปบาทคืออริยสัจสี่นั่นเอง ที่ตรัสบอกเหตุเกิดของความตายและเหตุดับไปของความตาย ความตายเกิดมาได้อย่างไร และความตายจะดับไปได้อย่างไร วิธีในการแก้ความตายดังนั้นคำสอนของศาสดาของเรา หลักๆพระองค์มาเพื่อแก้ปัญหาความแก่เจ็บตาย ไม่ต้องตายอีกต่อไป ทำได้ไหมทำได้พระองค์บอก มรรคมีองค์แปดเป็นกรรมไม่ดำไม่ขาว ประพฤติปฏิบัติแล้วเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม นะ เราสามารถนำไปสวดได้เลยตรงนี้ นะ และถ้าใครทรงจำได้ คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น ต้องคล่องปากนะ อ่า ต้องขึ้นใจนะนึกในใจเมื่อไหร่นึกได้ และแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นคือเข้าใจ เรามีคุณสมบัติแค่นี้ พระ